สู่คนชนข่าวนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในสายกับทางอดีตกัปตันและท่านเป็นประธานวิทยาลัยเทคโนโลยีทางทะเลแห่งเอเชียหรือว่าแอมคคลนะครับดรเฉลิมวุฒิแท่นสุวรรณอาจารย์เฉลิมวุฒิสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณโมนายแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมครับอยากให้อาจารย์ช่วยอัปเดตสถาน,นการณ์ล่าสุดที่ช่องแคบพอมุสก่อนนะครับว่าตอนนี้ยังมีการเดินเรือกันตามปกติหรือไม่อย,อย่างไรครับ ครับครับผมอยากให้ขึ้นภาพที่หนึ่งนะครับถ้าขึ้นแล้วแจ้งด้วยนะครับพอดีผมไม่ได้อยู่หน้าจอทีวีนะครับครับอ่ะทีมงานเดี๋ยวขึ้นภาครับเปนที่นันการปัจจุบันจราจรเมื่อตอนเที่ยงวันนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าช่องแคบฮอมุสนะครับที่เป็นประตูเข้าอ่าวเปอร์เซียนะครับยังมีเรืออยู่เนื่องมาจากว่าอย่างที่เราทราบดีว่าอย่างอย่างกีฬาก็ยังไม่ได้สุดท้ายในเรื่องของการปิดแต่มีความเป็นไปได้สูงครับส่วนทะเลแดงอยู่ด้านซ้ายนะครับเราก็จะเห็นมีมีเรือเข้าออกเช่นเดียวกัน ครับครับอาจารย์ขยายความนิดนึงผมเห็นเหมือนเป็นลูกศรมีสีแดงกับสีเขียวอันนี้คือแตกต่างกันยังไงหรือบ่งบอกอะไรกับเราบ้างครับครับสีสีในแผนที่บอกถึงชนิดของเรือครับถ้าเป็นสีแดงก็เป็นเรือปิโตรเคมีเรือน้ํามันครับเป็นหลักครับส่วนสีเขียวก็เป็นสินค้าทั่วไปเช่นสินค้าเทกองหรือไม่ก็เป็นสินค้าคอนเทนเนอร์ครับครับอาจารย์เคยผ่านช่องแคบฮอร์มุสไม่ถามจริงอาจารย์ฮะ ครับเคยผ่านครับส่วนใหญ่กับตันถ้าเกิดว่าเดินเรือเนี่ยก็จะผ่านช่องแคบนี้แหละครับ<ม>แล้วก็ก่อนหน้าน,นี้เราก็ค้าขายกับทางซาอุดพอสมควรไปเอาข้าวไทยนี่แหละครับไปดาม่อมแล้วก็เคยไปท่าเรือฮอมุสที่ใหญ่ๆตรงนั้นก็เป็นบรรดาอาบัสขับของอิรา่านอันนี้เคยเคยเข้าไปเอาพวกเ,เป็นสินค้าเกษตรครับที่นั่นครับ อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าหน้าตาช่องแคบฮอมมูสเนี่ยหน้าตามันเป็นแบบไหนมันต้องผ่านการตรวจอะไรบ้างหรือมันห่างกว้างขนาดไหนครับครับให้ให้ดูรูปที่สองนะครับเป็นแผนที่การเดินเรือนะครับรูปที่อสองก็จะเห็นชัดว่าช่องแคบฮอมมูสเนี่ยก็จะมีองค์กรทางทะเลระหว่างประเทศไปจัดการเป็นเหมือนกับเลนนะครับเลนแล้วก็รูปที่สองก็จะเห็นว่าเราก็จะมี เป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ของจราจรช่องทางจราจรนะครับอยู่ในโอมานนะครับแล้วก็ในด้านเหนือของฮอร์มุสนะครับเลยเขตสีแดงนั้นไปก็จะเป็นอิรานครับ ก็ในบริเวณนี้จะมี3าประเทศด้วยกันแต่ว่าช่องแคบผมูดจริงจริงสอประเทศถ้าลงมาข้างล่างนิดนึงก็จะเป็น UAE อย่างสีเขียวนะครับแล้วก็จะกว้างแค่ไหนให้ดูรูปต่อไปนะครับพอดีผมได้ให้ทางอาจารย์เขาเขาวัดมาให้ว่ามันมันจราจรนี้กว้างแค่ไหนก็ประมาณ1ิบเกิโลเมตรครับอ่ามันจะมีนิดเดียวในขอบบนนะครับอันนี้รูปที่สามนะครับ ในขอบบนเนี่ยมันจะมีนิดเดียวเป็นเขตทบซ้อนของอิหร่านที่แย่เข้ามาในในแผนผังจราจรหรือช่องทางการเดินเรือที่องค์กรทางทะเลระหว่างประเทศได้ขีดไว้ตามรูปที่สามครับซึ่งบรรดาเรือที่เขาจะผ่านไม่ว่าจะเป็นปิโตเคมีไม่ว่าจะเป็นสินค้าเทกองเนี่ยเขาต้องจ่ายค่าผ่านทางให้กับประเทศไหนหรือประเทศไหนคุมช่องแคบโดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยไหมครับครับเป็นช่องทางจราจรซึ่งกรณีนี้ไม่เหมือนกับสุเอตหรือปนามาครับไม่ต้องจ่ายค่าผ่านทางครับ ก็สามารถเดินเรือได้ผ่านปกติจากกฎหมายทางทาง,ทางทะเลระหว่างประเทศนะครับที่ได้กําหนดไว้ว่าช่องแคบพวกนี้เนี่ยก็ก็ถือว่าจะต้องอนุญาตให้เรือผ่านโดยสุจริตได้ในกรณีไม่มีปัญหากับรัฐชายฝั่งผ่านโดยการขนส่งสินค้าทั่วๆไปก็สามารถทําได้ครับภายใต้กฎหมายของสาชาชาติครับ ซึ่งมันเป็นเลนสวนกันที่อาจารย์บอกไปใช่ไหมครับมีทั้งไปและกลับแม้เราจะเห็นเหมือนกับว่าช่องแคบเนี่ยมันกว้างมากแต่ว่าโดยล่องน้ำเนี่ยมันสามารถสวนไปกลับมันได้แค่ประมาณ10กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองครับเกินนั้นครับจริงๆน้ำมันลึกพอแต่ว่าการจะราจรทางน้ำเนี่ยเราจะขีดเลนไว้วา่าเพื่อจะได้กำกับดูแลได้ง่ายในการจะราจรทางเทะเลนะครับ จริงๆแล้วเราก็จะเห็นว่าถ้าเกิดนอกนี้ใน7 8 0เม็ปก็ยังเดินเรือได้ครับนอกเลนนี้ก็เดินเรือได้แต่ว่าถ้าในสถานการณ์ปกติเนี่ยเราจะให้การจราจรเดินเรือผ่านที่ได้มีการกําหนดเขตกําหนดโซนไว้ครับเพื่อเป็นการควบคุมจัดการได้ง่ายครับหลังจากอิหร่านโดยเฉพาะรัฐสภาเขาเนี่ยมีมติเห็นชอบให้ปิดช่องแคบพอมูสแล้วรอการเคาะสุดท้ายจริงๆจ,จ,จากทางสภาความมั่นคง ในมุมมองชาวเดินเรือเนี่ยนะครับมองว่าคําว่าปิดช่องแคบเนี่ยอิหร่านจะใช้วิธีการไหนอย่างไรได้บ้างครับครับส่วนใหญ่การปิดช่องแคบก็เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในทะเลแดงนะครับก็คือ,อมีการโจมตีเรือที่ไม่ใช่เป็นพันธมิตรของตัวเองนะซึ่งเหมือนเหมือนที่เคยเกิดทะเลแดงแหะครับใครที่เป็นพันธมิตรกับอิสราเอลฝ่ายสหรัฐอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีความเสี่ยงสูงมากครับส่วนเรือของในทีมของตัวเองก็สามารถผ่านได้เข้าออก ได้เช่นเดิมครับส่วน<อ>ใหญ่จะเป็นลักษณะนี้ครับหรือแม้กระทั่งใช้ทุ่นระเบิดเลยไหมอาจารย์ครับก็มีเหมือนกันครับสามารถที่จะใช้ทุ่นระเบิดได้เช่นเดียวกันครับอ้ซึ่งด้วยความที่มันเป็นช่องแคบแต่ว่าจริงมันก็กว้างอยู่พอสมควรเนี่ยมันไม่ได้มีล้วรอบขอบชิดไม่ได้ที่มีที่กั้นอะไรเลยถูกไหมฮะใช่ครับใช่ครับอ้เพราะฉะนั้นคําว่าปิดในที่นี้ก็มองว่าอาจจะเป็นการโจมตีเรือที่มีการแล่นผ่านเข้าออกมาไม่ว่าจะเป็นเรือ ขนส่งพลังงานหรือว่าด้านสินค้าเทกองก็ตามนะครับใช่ครับใช่ครับซึ่งซึ่งณปัจจุบันนี้เรื่องของประกันที่น่าจะเป็นตัวบ่งบอกด้วยว่ามีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนสําหรับเรือที่ผ่านช่องแคบฮอร์มุสเป็นยังไงบ้างครับครับอาจารย์ลองดูรูปต่อไปนะครับน่าจะเป็นรูปที่สี่นะครับผมได้ให้อพอดีการประกาศของการเสี่ยงภัยในเรื่องของการกอ่อการร้ายและการสงครามทั่วโลกนะครับ ซึ่งรวมทั้งในทะเลดําที่เราเคยคุยกันด้วยนะครับก็จะเห็นว่าช่องแคบโฮมอสก็เป็นเป็นเขตของเสี่ยงภัยในเรื่องของอ,อการสงครามครับอความหมายคืออะไรจา์ค่าประกันต้องสูง่ากกว่าปกติหนึ่งก็จะต้องมีการแจ้งเตือนก่อนว่าที่ทําประกันไว้ปกติใครจะเดินเรือเขา้าน่านน้าความเสี่ยงสูงแบบนี้จะต้องแจ้งบริษัทประกันครับแล้วก็จะต้องมีการปรับค่าประกันขึ้นมาครับ ซึ่องอันนี้ค่าประกันที่ปรับเพิ่มขึ้นมาเนี่ยถือได้ว่าปรับเพิ่มขึ้นมานานแล้วหรือยังหรือว่าเพิ่งจะมาเจอช่วงนี้และลอกนี้เข้าไปเลยครับก่อนหน้านี้ก็ปรับขึ้นแล้วครับประมาณ5 6 0ของค่าประกันได้ปรับขึ้นแล้วครับแต่ในปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเกิดมีการปิดค่าประกันอย่างที่เราเคยมีประสบการณ์เมื่อปีประมาณ20 1 9 2 0 2 0, 0ซึ่งมีการระเบิดเรือของสายการเดินเรือฟรอนต์เนี่ยครับ oh. เพราะฉะนั้นตรงนั้นเองเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ห้าหกเท่าเลยครับห้าห้าร้อยเปอร์เซ็นต์บางงั้นนะครับในเรื่องของค่าประกันครับทีนี้อาจารย์ครับในอดีตประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเลยเนี่ยนะครับจะกี่สิบปีก็ตามแต่อิหร่านเขาเคยทําการติดช่องแคบฮอมุสมาบ้างไหมครับครับเป็นลักษณะของการโจมตีเรือครับอย่างที่เคยบอกเมื่อกี้นะครับก็ตั้งแต่ปีสองศูนย์หนึ่งเก้าครับเรือฟอนแทนเทียก็ได้รับการโจมตีไปครั้งหนึ่งตอนนั้นค่าประกันก็ขึ้นสูงประมาณห้าถึงสิบเท่าเลยทีเดียวครับ แล้วก็2020ก็เช่นเดียวกันนะครับตอนที่สหรัฐสังหารได้พลของอิหร่านนะครับก็จะมีการโจมตีเรือเช่นเดียวกันแล้วก็ล่าสุดนะครับก็คือฮึ่มๆกันในปัจจุบันนี้นะครับเป็นสถานการณ์ล่าสุดครับแต่ว่าตอนนั้นเหตุการณ์ในอดีตไม่ได้ถึงขั้นเป็นการประกาศก่อนล่วงหน้าว่าจะปิดถูกแม่อาจารย์ครับแต่ว่าไม่ไม่แันไม่ครับเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่แตกต่างกับในอดีตมากแล้วก็อาจจะทำไปกิจลักษณะคือประกาศจะเป็นทางการด้วยใช่ครับใช่ครับขอถามด้วยความรู้เพิ่มเติมอาจารย์ครับ คือทำไมทั่วโลกตอนนี้โฟกัสช่องแคบพอมูสมากช่องแคบพอมูสเขามีความสําคัญยังไงกับเศรษฐกิจโลกของเราบ้างครับครับอย่างที่เราทราบดีครับน้ํามันส่วนใหญ่20%่สนะครับขนส่งผ่านช่องช่องทางนี้ทุกวันนะครับยีบาร์เรลนะเอ่สิบล้านบาร์เรลนะครับก็ประมาณยีนของการใช้ทั่วโลกเลยครับเพราะฉะนั้นช่องแคบนี้ก็ถือว่าเป็นช่องแคบที่มียุทธศาสตร์พอสมควรในด้านพลังงานครับ เพราะฉะนั้นเองถ้าเกิดว่าโดนปิดจริง,รงๆมีความหมายว่าปริมาณน้ํามันดิบอาจจะหายไป20ล้านบาเรล,ลต่อวันเลยใช่ไหมครับอาจารย์ใช่ครับประมาณ20ครับต่อวันครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ผมผมผมก็มีได้ได้ดูข้อมูลนะครับแล้วก็ว่าทางออกมันจะเป็นอะไรยังไงร<อ>บกวนทางคุณโมนายขึ้นภาพที่5กับภาพภาพที่5ก่อนก็ได้นะครับอ่าขอทีมงานภาพที่5นะครับ ภาพที่หาที่ทว่านี้บ่งบอกอะไรบ้างครับอาจ,จารย์ครับภาพ,พที่5้านี่ก็คือเป็นการเซ็ตในกรณีที่เรือไม่สามารถเข้าช่องแคบพอมุดได้ออปชันหนึ่งก็คือทางเลือกหนึ่งก็คือสามารถที่จะไปรับในทะเลแดงแต่เป็นทะเลแดงในในน่านน้ําของซาอุซึ่งถือว่ามีมีความปลอดภัยนะไม่ไม่เหมือนกับทางใต้ของทะเลแดงที่อยู่เยเมน เพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีระบบท่อที่ได้ทำไว้อยู่แล้วนะครับเป็นโครงการปิโตไลอีสเวสไฟล์ล์นะครับซึ่งมีศักยภาพในการขนส่งประมาณ3.7ล้านบาร์เรลต่อวันครับความหมายคือว่าปกติเรือเนี่ยจะต้องออกมาจากบรรดาประเทศรอบอ่าวเปอร์เซียแล้วผ่านช่องแคบพอมุสเข้าสู่อ่าวโอมานและไปออกสู่ตลาดโลกแต่ว่าถ้าเกิดผ่านช่องแคบพอมุสไม่ได้จริงๆเรือขนส่งพลังงานเนี่ยก็มารออยู่ตรงบริเวณทะเลแดงถูกไหมฮะ ใช่ครับสามารถไอ้นั่นก็คือแต่ว่ามันยังไม่ได้ยี่สิบาเรแลแหละครับแต่แต่ถือว่าเอาละได้สามจุดเจ็ดล้านบา์เรลก็ถือว่าน่าจะน่าจะเต่มได้บ้างและอีกเส้นทางหนึ่งในรูปที่หกนะครับเป็นการเป็นการวางท่อเช่นเดียวกันนะครับไปสู่จากอียิปตนะ์ในทะเลแดงเนี่ยขึ้นไปสู่ทางตอนเหนือของทางด้านของอ่ของของอียิปต์นะครับใกล้อเล็กซันเดียเนี่ยซึ่งด้านบนก็คือเป็นทะเลมะเมดิเตอร์เรเนียนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง แต่ก็จะได้ไม่มากประมาณ2.5ล้านบาทเร็วต่อวันครับอ๋ออันนี้ก็คือมาเทียบท่าที่อียิปต์แล้วก็ดูดน้ํามงดูดน้ามันออกประมาณตรงนี้ใช่ไหมครับใช่ครับเป็นการเชื่อมต่อเพื่อไม่ต้องเข้าทะเลแดงในกรณีที่ทะเลแดงวิกฤตสุเอตวิกฤตก็สามารถมีทางออกตรงนั้นได้อีกนิดนึงแต่ก็มไม่ถึงขนาดได้ชดเชยได้ทั้ง20ล้านบาทเรลครับ เพราะฉะนั to to. E no ้นวิกฤตของน้ na, uh ํามันถ้าเกิดมีการปิดฮอ์บุสแน่นอนครับจะเกิดขึ้นในเรื่องของราคาน้ํามันอย่างที่เราทราบดีว่าบางหน่วยงานก็พยากรไปถึงร้อยสิบร้อยี่สิบเหรียญต่อบาเรลใช่ครับร้อยี่สิบเหรียญต่อบาเรลควับนี้อาจารย์ครับเหมือนมีอีกเส้นทางหนึ่งไม่แน่ใจของ UAE ที่จะไปต่อกับท่าเรือที่มีชื่อว่าฟูจราซึ่งอยู่บริเวณอ่าวโอมานอันนี้พอจะช่วยได้ไม่หรือยังไงบ้างครับทำได้เช่นเดียวกันครับไอ้ตรงนี้ก็คือฟูจราของโอมานครับ ซึ่ง,ง,งสมัยผมเป็น,ปนกัปตันก็เคยมารับครับผู้ใจแรด้านนอกเนี่ยก็มารับ <ừ> เป็นบังเกอร์เ<ๆ>ติมน,น้ํามันครับก็สามารถเผาได้ครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าหลักๆที่ผมบอกไปเป็นไปหลายสองไปหลายนี้จะเยอะกว่าครับตรงนั้นก็จะน้อยกว่าครับครับเหตุการณ์ในครั้งนี้ในมุมของสายการเดินเรือในมุมของกัปตันมองว่ามันมีความสลักสําคัญต่อโลกยังไงบ้างแล้วเหตุการณ์ในครั้งนี้กับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นต้องเตรียมการรับมือยังไงสําหรับแต่ละประเทศบ้างครับ ครับแน่นอนครับวิกฤตพลังงานฮะแล้วก็ใน,ในโดยตรงเลยเนี่ยก็คือความปลอดภัยในการเดินเรือ,อที่ที่อยากเรียกร้องนะครับให้ให้ให้ประเทศต่างๆช่วยดูแลเรื่องคนประจําเรือเรื่องมาจากว่าคนประจําเรือนั้นคนส่งสินค้าครับไปทั่วโลกก็ไม่รู้ละว่าทีมไหนอ่ประเทศไหน จะอยู่ฝ่ายไหนอย่างไรแต่ว่าทําหน้าที่ในการที่จะเลี้ยงประชากรโลกประเด็นแรกก็คือกระทบกับ,ก,บการเดินเรือก็อ,อยากเรียกร้องให้แต่ละฝ่ายแต่ละหน่วยงานเข้ามาดูเป็นพิเศษครับประเด็นที่สองแน่นอนวิกฤตพลังงานะจะต้องอม,ม,มีมีประเด็นปัญหากับโลกแน่นะครับเมื่อราคาพลังงานมันเพิ่มขึ้นตัตาราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นเศรษฐกิจโลกก็ได้รับการกระทบแน่นอนแล้วก็โดยเฉพาะประเทศไทยเราเองในปัจจุบันนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพราะประเทศไทยเนี่ย เราเพิ่งพาน้ำมันจากจาก UAE นะครับไม่น่าเชื่อประมาณ 70%- 80%นะครับที่นำเข้าประเทศไทยนะเพราะประเทศไทยเองเราผลิตได้ประมาณ10%เท่านั้นครับ90เรานำเข้าและไอน้ำเข้า90%้านี่ยกว่าเนี่ยมาจากตะวันออกกลางพอมาจากตะวันออกกลางแน่นอนกระทบกับเรื่องราคาน้ำมัน,นซึ่งทำให้สินค้าบ้านเราราคาแพง แต่สินคา้าราคาแพงถ้าคนมีตังค์ไม่เป็นไรนะคุณโมนายครับปัจจุบันนี้เราคนไม่ค่อยมีตังค์ด้วยครับในกระเป๋าไม่ค่อยมีเงินสินค้าราคาแพงมันเป็นเงินเฟอ้อที่ที่น่าเศร้ามากนะครับเราไม่มีตังค์แต่ว่าราคาเพิ่มสูงขึ้นในนี้ยิ่งเพิ่มเติมวิกฤตในเศรษฐกิจของไทยเลยครับเพราะว่าผู้ซื้อรายใหญ่ของพลังงานซึ่งมาจากตะวันออกกลางก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคือประเทศในเอเชียพวกเรากันเองนี่ใช่ไหมฮะใช่ครับใช่ครับประเทศไทยก็พึ่งพาตลาดนี้สูงพอสมควรนะเจ็ดแปดสิบเรซ็ต เอาละครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณอาจารย์เฉลิมบุตรมากๆสำหรับข้อมูลนะครับขอบคุณมากนะอาจารย์เฉลิมบุตรครับครับครับคุณครับสวัสดีครับ